ที่เห็นอยู่นี้คือคั่วโฮะ อาหารขึ้นชื่อของคนภาคเหนือ ใครได้ลองชิมแล้วจะติดใจ นี่คือแกงฮังเลที่มันเหลือ น้ำหอมดอง มะเขือ พริก ใบมะกรูด ตะไคร้ หอมแดง วุ้นเส้น ผักต่างๆ ตำลึง ถั่วฝักยาว ผักกาดขาว ผักบุ้ง แล้วก็ผักพญายอ <laughs> ทำไมไม่พูดภาษากลางล่ะ เออ ห้ามฮู้จัก ขั้นแรกใส่น้ำมันลงไป แล้วก็ผัดผักให้มันสลบ ผัดไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นก็เริ่มเติมมะเขือ พริก หอมแดง ตะไคร้ ใบมะกรูดนี่เอาใส่ทีหลังนะคะ ผัดไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นก็เริ่มเติมฮังเล แกงฮังเลที่เราเหลือเราเอาใส่ตู้เย็นไว้ ถึงเวลาก็มาผัด ทำไมฮังเลมีสองสี ก็มันเหลืออีกบ้านหนึ่งกับอีกบ้านหนึ่ง เอามารวมกัน เขาเรียกว่าโฮะ อยากให้มันหวานก็เติมน้ำหอมดอง อย่าไปใส่เยอะ มันจะหวานเกิน ตัวหอมดองก็เอามาทุบๆ เริ่มปรุงรสด้วยรสดี ผงชูรส น้ำมันหอย เติมวุ้นเส้นลงไป ผัดไปเรื่อยๆ เติมใบมะกรูด มันจะได้หอม ใส่น้ำปลาลงไป ตัดความหวาน
Three, two, one.